สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไปเก็บลูกแพรกันเพื่อนๆเอามะเขือเทศมาไว้แล้วเดี๋ยวไปเก็บลูกแพรเดี๋ยวจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ยายตาจะให้อันนี้ดูอันนี้นิดหนึ่งดูแฟนยายตาซื้อมา เห็นลดราคามีแล้วนะตัวนี้นะแฟนยายตานี่ ตัวนี้แต่ซื้อมาไว้เห็นมันลดราคามันถูกนะเพื่อนๆ300บาทประมาณนั้นนะนี่เห็นมันถูกปกติโอ้ยหลายตังค์700-800เนาะ เห็นมันถูกก็เลยซื้อมาไว้ตัวนี้ยายตาอยากได้เพราะว่ายายตาอยากเอาไว้ตัดรั้วตรงที่ริมถนนนะเนาะที่เอาเครื่องตัดไม่ได้เนาะนั่นแหละ พอดีเห็นมันถูกก็เลยซื้อมาเมื่อเช้าแฟนยายตาไปหาหมอเนาะ ไปตัดไอ้นั่นไปเก็บลูกแพรกันไว้ทำตอน ไว้ทำตอน ตอนหลังเที่ยงตอนกินข้าวเสร็จแบล็คเบอร์รี่ตรงนี้นี่หมดแล้ว นี่แดงๆนี่เดี๋ยวยายตา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายตาจะพาไปตำกินอร่อย ยังไม่หมดหรอกนี่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่มั่งแหละ เดี๋ยว คอยดูวันนี้จะพาเดินไปดูข้างหลังดูก่อนนะถ้าอากาศมัน ฝนไม่ตกถ้าลมเย็นอย่างนี้แต่ยายตาใส่เสื้อหนาอย่างนี้ก็ ไม่เป็นไร ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ต้นนี้ มันร่วงไหมล่ะ เดี๋ยวยายตาพาไปเอาต้นหลังนู่นดีกว่าไปเก็บเอาต้นหลังไอ้พวกร่วงๆนี่เดี๋ยวยายตามาเก็บคนเดียวดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวยายตาไป <coughs> ร่วงเหมือนกันแหละนี่เยอะๆแต่ว่าเดินเก็บเอา มันช้า เนาะนี่ เดี๋ยวยายตามาเก็บคนเดียวดีกว่าอันร่วงๆเดี๋ยวไปเก็บในต้น นะนี่ ไปต้นหลังนู่นดีกว่า นี่ยายตาจะเอามาไว้ตรงนี้เลยมะเขือเทศเนาะ เพราะว่าในโรงรถเดี๋ยวมัน เต็มนะไม่อยากเอาไว้งี้แหละช่างได้กินก็ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินความจริงถ้าเก็บไปไว้ในห้องในบ้านนะ โอ้ยสุกเร็วเพื่อนๆเพราะในบ้านมันร้อนนะเนาะแต่ก็ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวให้ยายตากินอันที่สุกๆหมดก่อน เดี๋ยวมาดูกัน เนาะ โอ้ยนี่ถือโอกาสเดี๋ยวยายตาถือโอกาสเก็บ แอปเปิลนี้ด้วยแอปเปิลเขียวพอยายตาเอาตะขอมาแล้ว เนาะ นี่ถึงแล้วที่ยายตาถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อวาน เนาะ เก็บลูกแพรเก็บลูกแพร วันนี้คอยดูก่อน มด นี่เด้อมดเมืองนอก ไหนล่ะ ดำๆนะเห็นไหมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เนาะ อันนี้ที่ยายตาเก็บไว้เมื่อวาน เดี๋ยวไอ้ โอ้ยเยอะๆข้างล่างร่วง เฮ้ย นี่ อย่าร่วงใส่หัวแล้วกันเด้อ <laughs> อย่าร่วงใส่หัวยายตะกันแล้วกัน <laughs> มันแก่แล้วแหละเพื่อนๆนี่มันแก่แล้วมันสุกเขียวอย่างนี้ ยายตาลองชิมดูแล้วว่า รสชาติมันใช้ได้แล้วแหละ รสชาติมันใช้ได้แล้วแหละ เอาไปถนอมอาหารได้ นะ นี่โอ้ยเน่าแล้ว อันไหนที่มันร่วงก่อนมันก็เน่า นี่ ตัดออกได้ ยายตาไม่เคยได้เก็บหมดสักทีหรอกเพื่อนๆพวกลูกพงลูกแพรนี่แหละ ทำก็ทำแค่ จะทำเยอะอะไรนะเพื่อนๆเนาะมัน โอ้ยไม่ได้เก็บแล้วในต้นนี่เยอะแยะเลยนี่ <laughs> ยายตาทำก็ทำแค่ พอกิน ใครจะกินหมดเนาะ <laughs> ตั้งแอปเปิลตั้งลูกไปโอ้ยนี่เยอะแยะแล้วเพื่อนๆ <laughs> ถือเมื่อวานเดินดูว่ามันไม่เยอะ โอ้ยนี่ลูกใหญ่เสียดายยายตาเก็บเอาดีกว่าไปผ่าเอา <laughs> เกิดการเสียดาย ไม่ได้เก็บในต้นหรอกเอาไม้สอยมายังดี เยอะแยะเลย เดี๋ยวก็ให้ข้างบ้านมาเก็บเอาถ้าเขาอยากได้เนาะ ข้างบ้านมาเก็บก็ไม่เคยได้เก็บหมดหรอกลูกแพรมันเอาไว้ไม่ได้เพื่อนๆอย่างแอปเปิลนี่เขาเอาไปไว้ในห้องใต้ดินมันอยู่ได้นานแอปเปิลน่ะ อยู่ได้กินนาน อยู่ได้เป็น 2-3 เดือนนะแอปเปิลแต่ลูกแพรอยู่ไม่ได้ เนาะ เยอะแยะเลยนี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ายิตาลืมมองกล่องมัวแต่จ้องลูกแพรลูกแพร แล้วนี่ล่ะเป็นยังไง <laughs> ว้ายเต็มตะกร้าแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้ <laughs> โอ้ย อันนี้เราไปถนอมอาหารไม่เป็นไร เราไปปอกเนาะเราไปปอกนี่อันนี้ลูกมันใหญ่ดีเพื่อนๆเสียดาย <laughs> ในต้นมีเยอะแยะแต่ก็เกิดการเสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะคนเยอะเนาะ มันไม่เป็นไรหรอกบ้านยายตาเพราะว่าผลไม้ไม่ได้ฉีดยามันก็อย่างนี้แหละเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเขาขายเขาก็ต้องแบบนี้เขาก็ขายไม่ได้ ดูเพื่อนๆมันเต็มแล้ว มันเต็มตะกร้าแล้ว ไม่ได้เก็บให้ดูแล้ว เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเก็บวันหลังดีกว่าเนาะงั้นนะวันนี้เอาแต่ลูกร่วงๆไปก่อน แค่นี้ก็ได้เยอะๆโอ้ยหนัก ยังเหลือเยอะแยะเลยในต้นนั่น พันธุ์นี้ยายตาไม่เคยได้เอากลับบ้านหรอกมันสุกก่อน มันสุกหมดก่อน ยายตาเอาแต่พันธุ์สีออก น้ำตาลน้ำตาลไปเพราะพันธุ์โน้นมันอยู่ได้นาน นะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีไม่เยอะ ดู โอ้ยลูกนี่ใหญ่จังเนี่ยยายตาขอเก็บก่อนเด้อ โอ้ ไอ้ นี่ลูกนี่ใหญ่ นี่ พอยายตากลัวว่าทำชุดนี้แล้วจะรออีกนานเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่มี ไอ้นั่นเพื่อนๆมันไม่มีขวด ขวดมันหมด โอ้ยลูกนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชิม บะเลอเลยเนาะ เต็มแล้วเพื่อนๆเนาะ นี่ ลูกแพรลูกแพรลูกแพร เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ไม่สวยเลย ช่างเหอะของปลอดสาร <laughs> เนาะ อะไรอีกเพื่อนๆไม่มีอะไรแล้ว วันนี้เอาแค่นี้แหละเอาสั้นๆเอาเก็บลูกแพรสั้นๆ เดี๋ยววันหลัง จะพาไป เก็บแอปเปิลอีก เก็บแอปเปิลทำอีกสักรอบนึงก็พอ ยี่ตักกำลังเล่าอยู่เมื่อกี้ว่าทำมาเยอะมากินอะไรสองคนเนาะ เมื่อหน้าหนาว ก็หลานก็ทำไว้ให้เขาต่างหากเขาก็กินมาเยอะหรอกคนที่มาเฝ้าบ้านให้ยายตาเนาะเขาก็เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็บอก เราก็จะถามเขาว่าเอาไหมทำเผื่อไว้ให้เขาอะไรเงี้ย ฝรั่งเขาไม่ได้มันละลาบละล้วงนะเราบอกเขาอยู่ว่ากินได้นะของอะไรเงี้ย เขาไม่มาเอาไปกินละลาบละล้วงหรอกเพื่อนๆนอกจากถ้าเขาอยากกินเขาบอกทำแยมให้เขาอันโน้นอันนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกนะ นั่นแหละแต่เขาก็ไม่ค่อยกินไม่รู้ไปไหนเขาไม่ค่อยชอบกินผลไม้เพื่อนๆทั้งพ่อทั้งลูกเขาเนี่ยน้องชายแฟนยายตานะเขาก็ไม่ชอบไม่ค่อยกินผลไม้ เนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งยายตาจะพาเพื่อนๆมาเก็บ ไปทำถนอมอาหารอีกรอบหนึ่งแอปเปิลเนาะนั่นแหละทำอีกรอบหนึ่งก็พอ นะอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ยายตาชอบลูกเล็กๆอย่างนี้นะ ต้นนี้นะ ตอนนี้มันอากาศหนาวๆนะเพื่อนๆนะอากาศหนาวๆโอ้ยมันกรอบมันเหมือนเอาออกจากตู้เย็นนะเพื่อนๆ ลองงื้ออะไร งื้อเพราะว่า มันเสียวฟัน <laughs> มันเย็นมันเย็น <laughs> หวาน อร่อย กรอบ เดี๋ยวขอลูกแพรนี่อันหนึ่ง อันนี้ก็ ใช้ร่วงหมดแล้วบ่ เดี๋ยวขออันหนึ่งจะไป อันนี้อร่อยต้นนี้อร่อยสุกเริ่มสุกแล้ว เพื่อไว้เพื่อได้ลายสด จะมาชิมอวด อันนี้ผิวเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ ผิวของเขา ตอนแรกเยตานึกว่าของเยตาไม่สวยแต่เยตาเห็นในร้านเขาผิวเขาจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ ต้นนี้ไม่ติดเลยเพื่อนๆนี่แหละต้นนี้แหละ ที่เยตาเก็บกลับเมืองไทยปีนี้ไม่ติดเลย ต้นจมต้นนี้กับต้นข้างหน้านู้นน่ะเหมือนกันพันเหมือนกัน เนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเอาแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงคิดถึง เนาะเดี๋ยว ไปทำลูกแพรกันอีกคลิปหนึ่ง ตำส้มตำหัวขึ้นช่ายเดี๋ยวก่อนเด้อเพื่อนๆกำลังอิ่มอยู่โอ้ยมันอร่อยมากเลยเมื่อวาน กินเอากินเอา <laughs> จ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึง พรุ่งนี้อากาศดีวันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเมื่อวานนะเนาะ พรุ่งนี้อากาศจะดีอากาศดียายตาก็จะต้องซักผ้าอีกเนาะ